ใครที่กำลังไม่รู้ว่าจะเติม Robux ร้านไหนดี ผมขอแนะนำร้านนี้เลย MARU SHOP มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะน่ารัก ซึ่งทางร้านก็จะมีบริการรับเติม Robux กับ rate สุดคุ้ม และก็ยังมีบริการกดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits แล้วก็ map King Legacy อีกด้วย ถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
ใครที่กำลังมองหาร้านรับเติม game pass ราคาถูกต้องร้านนี้เลย Lemon Shop มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ดทางร้านก็จะมีบริการรับกด game pass ใน map ต่างๆ กับราคาที่โคตรจะถูก กดเพชร All Star และยังมีบริการใน map Blox Fruits กันอีกมากมาย ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
ไอไอไอ yo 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 hello guys what's up dude โอเคฮะผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเหล่าโจรสลัดและก็เหล่าทหารเรือทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผม TONMAI STUDIO กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็คือว่าในคลิปวิดีโอนี้นะครับทุกคนครับ ผมเนี่ยก็จะมาพูดถึงเรื่องสปอยอัปเดตที่ สิบหก นั่นเองนะครับ ในอัปเดตที่ สิบหก เนี่ยนะครับผู้พัฒนาเนี่ยเขาได้ปล่อยอะไรมาให้เราดูบ้างนะครับอ่าก็คือว่าผู้พัฒนานะครับเขาก็ได้ปล่อยมาสักประมาณ สองถึงสาม อย่างนี่แหละครับในอัปเดต สิบหก ที่กำลังจะมานี่ ทุกคนคิดว่าอัปเดตที่ สิบหก เนี่ยมันมาเร็วไปหรือเปล่าครับ เพราะว่าปกติเนี่ย Blox Fruits นะครับเวลาเขาจะอัปเดตอ่ะมันใช้เวลาแบบว่าหลายเดือนมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สอง เดือน สาม เดือน ห้า เดือนนะฮะแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเขาเพิ่งปล่อยอัปเดตที่ สิบห้า มานะครับยังประมาณกี่เดือนเองอะทุกคนครับเดือนเดียวหรือปะหรือ สอง เดือนครับก็ตอนนี้นะครับเขาก็จะทำการเตรียมแล้วนะครับที่จะปล่อยอัปเดตที่ สิบหก มานะครับจากการคาดเดาของผมนะครับผมคิดว่าเขาน่าจะปล่อยมาภายในอาทิตย์หน้านะครับทุกคนหรือวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาทำไมต้องเป็นวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาครับเพราะว่าวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาเนี่ยมันตรงกับวันฮาโลวีนพอดีนะครับหรือไม่แน่นะครับเขาก็อาจจะปล่อยก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด นะฮะแต่ถ้าให้เดาแล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นภายในอาทิตย์หน้านะครับอาจจะแบบว่า late หน่อยหรือไม่ก็เร็วหน่อยนะฮะโอเคครับทุกคนครับเรามาดูกันที่อัปเดตแรกกันเลยดีกว่านะครับอัปเดตแรกเลยนะครับนั่นก็คือผลปีศาจใหม่นั่นเองนะฮะทุกคนคิดว่าในรูปนี้เนี่ยมันเป็นผลปีศาจของใครครับสำหรับส่วนตัวผมแล้วนะครับผมคิดว่ามันน่าจะเป็นของบลูคนะครับทุกคนอ่าคือว่าตอนที่บลูคนะครับเขาได้ทำการถอดวิญญาณของตัวเองออกมาเนี่ยเขาจะมีรูปร่างลักษณะร่างกายนะครับที่เป็นวิญญาณนะครับแล้วก็จะมีสีเขียวๆนั่นเองนะฮะทุกคนครับอ่าทุกคนอาจจะมองเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับไม่มีผิดนะครับไม่มีใครผิดแต่เขาบอกว่ามันจะมีผลปีศาจใหม่มาในตอนอัปเดตฮาโลวีนนั่นเองนะฮะทุกคนครับก็เพื่อนๆเนี่ยหรือน้องๆคนไหนนะครับที่คิดว่าผลปีศาจอันนี้นะครับมันเป็นของใครหรือว่าคิดแบบเดียวกับพี่เนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับว่าคิดแบบเดียวกันหรือเปล่าหรือว่าคิดเป็นอย่างอื่นนะครับไม่มีถูกไม่มีผิดคอมเมนต์ได้เลยครับตามสบายเลยโอเคครับทุกคนครับต่อมานะครับก็คืออัปเดตที่สองนะครับที่ คุณ อาร์ ไอ พี อินดราเนี่ยเขาได้ทำการปล่อยออกมานะครับ ก็คือว่าในรูปนี้นะครับ เท่าที่ทุกคนเห็นเนี่ยมันจะเป็นมังกรไฟใช่ไหมครับทุกคนเขาให้เราเดานะฮะ เหมือนเขาให้เราทายว่าในอัปเดตหน้าเนี่ยพวกเรานะครับคิดว่าอันเนี้ยมันเป็นผลปีศาจหรือว่าเป็นสไตล์การต่อสู้ หรือว่าจะเป็นอาวุธนะครับอ่าก็คือว่าเขาปล่อยมาให้พวกเราเดากันนั่นเองนะครับ ก็เดากันได้แบบสบายเลยนะฮะคือผมไปอ่านมานะครับจาก Twitter เนี่ยดูจากฝรั่งหลายๆคนนะครับเขาบอกว่าอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นอะไรนะไอ้ Dragon Claw นะครับ Dragon Claw วี ทู ก็คือไอ้หมัดมังกรของซาโบครับทุกคนครับอ่าก็คือว่าน่าจะใช่นะครับน่าจะใช่ผลปีศาจผมคิดว่าไม่น่าใช่แน่ๆนะครับทำไมผมถึงคิดว่าผลปีศาจไม่น่าใช่แน่ๆแล้วก็อาจจะเป็นสไตล์แล้วก็ weapon นะครับก็คืออาวุธต่างๆเนี่ยเพราะว่าอะไรเดี๋ยวเรามาดูรูปต่อไปกันเลยดีกว่านะครับรูปต่อมานะครับที่ผู้พัฒนาเนี่ยเขาได้ปล่อยออกมาเขาบอกว่า coming soon to a Blox Fruits near you นะครับก็คือว่าเหมือนเป็นการปล่อย spoil เพิ่มเติมมาจากรูปที่แล้วนะฮะก็ผลปีศาจเนี่ยปกติแล้วมันจะมี สี่ถึงห้า skill ใช่ปะอ่าถ้าจำไม่ผิดนะครับทุกคนครับก็คือแต่อันนี้เนี่ยผู้พัฒนานะครับเขาได้ปล่อยออกมามันมีแค่สาม skill เท่านั้นนะครับทุกคนครับสาม skill ส่วนใหญ่แล้วอันที่จะมีสาม skill ได้นั่นก็คือสไตล์การต่อสู้นั่นเองนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็น Dragon Claw วี ทู นะครับทุกคนครับอ่าแต่ว่าใครที่จะคิดเป็นอย่างอื่นก็ไม่ผิดครับสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยอ่ะแล้วก็ล่าสุดนะครับทุกคนครับผู้พัฒนาเนี่ยเขาก็ได้ปล่อย spoil ออกมาแล้วนะฮะนั่นก็คือ Blox Fruits อัปเดตสิบหก นั่นเองนะครับในรูปนี้เนี่ยเราก็จะเห็นอ่าปราสาทนะครับปราสาทที่เป็นลักษณะคล้ายๆกับแบบว่าแนวแบบอ่าเดคูล่าอะไรประมาณนี้นะครับเออแบบว่าในอยู่ในยุคโบราณอะไรประมาณนี้แล้วเราก็จะเห็นธงเรือขนาดใหญ่นะครับผมคิดว่าเกาะที่จะอัปเดตเข้ามาในอัปเดตฮาโลวีนนี้นะครับน่าจะเป็นเกาะของเก็กโคโมเรียนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับว่าในอนิเมะเนี่ยเกาะของเก็กโคโมเรียมันเป็นยังไงนะครับก็คือส่วนตัวแล้วเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเก็กโคโมเรียเนี่ยมันจะเรียกเกาะหรือเรียกเรือดีครับแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นเรือนะเพราะว่ามันมีเสาเรืออยู่ตรงกลางเกาะแบบว่าใหญ่มากเลยนะฮะคือแบบเรือมันใหญ่จนเรียกเป็นเกาะได้เลยครับทุกคนเออนั่นแหละฮะทุกคนครับผมก็คิดว่าน่าจะเป็นเรือแล้วกันอ่าเรียกเป็นเรือแล้วกันนะครับน่าจะเป็นเรือของเก็กโคโมเรียนั่นเองนะฮะเพื่อนๆคิดว่าเกาะอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นเกาะของใครครับตอนแรกนะครับที่ผมเห็นอัปเดตนี้นะผมคิดว่าเขาน่าจะเอาผลเงาเข้ามาครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่า make sense กันมากเลยไหนจะเป็นอัปเดตฮาโลวีนนะครับอัปเดตเกาะใหม่ของเก็กโคโมเรียนะครับหรือ Thriller Bark นะครับ Thriller Bark แล้วก็อาจจะมีผลเงานะครับที่เป็นของเก็กโคโมเรียด้วยนะเออก็คือมันจะ make sense กันมากเลยแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาได้ปล่อย spoil มาแล้วนะครับว่ามันจะเป็นผลปีศาจใหม่ซึ่งมันเป็นแบบว่ารูปร่างสีเขียวๆเออทุกคนยังไงมันก็ไม่พ้นบรูคแน่นอนนะฮะแต่ไม่แน่นะครับในอัปเดตสิบหกอาจจะมีสองผลเลยก็ได้อาจจะมีโมเรียที่เป็นผลเงานะครับแล้วก็อาจจะมี ผลของบลูคนะครับที่เป็นผลวิญญาณนั่นเองนะฮะอ่าอาจจะมีเกาะใหม่แล้วก็สองผล แล้วก็อาจจะมีอีเวนต์นะครับอีเวนต์ที่ให้เราเนี่ยร่วมกิจกรรมนั่นก็คือเหมือนก่อนนะครับที่เป็นกิจกรรมคริสต์มาสใช่ไหมที่เขาให้เราไปเก็บ candy กันนะครับพอเราเก็บ candy แล้วเนี่ยเราก็ไปแลกเรือแลกหมวกอะไรต่างๆนะฮะหรือว่าจะเอาไปเปลี่ยน stat เปลี่ยนเผ่าอะไรประมาณนี้ ครั้งนี้นะครับถ้าให้เดาแล้วเนี่ยเขาน่าจะให้ตีเก็บฟักทองหรือเปล่าอันนี้เดานะครับทุกคนเดาเก็บฟักทองแล้วก็เอาไปแลกหมวกแลกดาบแล้วก็เปลี่ยนเผ่า re stat อะไรประมาณนี้หรือเปล่าครับก็ต้องมาลองดูกันนะฮะไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับที่เราจะเดาเนี่ยเพราะว่ายังไม่มีใครรู้ข้อมูลที่มากกว่านี้นะครับเขาปล่อยมาแค่นี้จริงๆคือนอกเหนือจากที่เขาปล่อยมาแล้วเนี่ยก็จะเป็นแค่การคาดเดาเท่านั้นนะครับทุกคนครับโอเคครับทุกคนฮะทุกคนคิดว่าในอัปเดตหน้าเนี่ยจะมีอะไรเข้ามาบ้างนะครับแล้วก็เท่าที่เห็นมาเนี่ยคิดว่าเป็นอะไรบ้างที่ผู้พัฒนาเขาปล่อยมาเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันได้นะครับโอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวเรานะครับก็จะกลับมาเจอกันใหม่ในอัปเดตที่สิบหกก็แล้วกันนะฮะถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ありだけの夢をかき集め、探し物を探しに行くのさ。ワンピース。